นี่ก็ กักตัวอยู่ค่ะนุกอยู่ที่บ้านมาคนเดียวพี่วิ่งไม่ได้มาด้วยค่ะต้องกักตัวทั้งหมด14วันก่อนที่จะออกไปแข่งค่ะ ตอนนี้อยู่เมืองนาโกย่า แข่งประมาณ21วันที่21พฤษภาค่ะ21 22 23พฤษภาคมก็เขาก็เหมือนคล้ายๆกับเมืองไทยเหมือนกันนะคะคือแต่ที่แย่กว่าคือห้างเขาปิดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปไหนก็เหมือนว่าเราก็คือใส่แมสตลอด เวลาเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็ ทางทัวร์นาเมนต์นะคะเขาก็ไม่มีคนดู คือมีแต่ผู้เล่นอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็วัดอุณหภูมิเช็คโควิดก่อนแข่งอะไรเงี้ยค่ะแบบ เช็คทางจมูกน้ำลายอะค่ะแบบ ไป test ก่อนว่าแบบมีโควิดไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเขาก็ใส่หน้ากากกันตลอดนะคะแล้วก็เหมือน เขา ยังไงอะเขาขอความร่วมมือไม่ให้แบบกินข้าวที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับเมืองใหญ่ๆ เมืองใหญ่ก็ห้างปิดอะไรเงี้ย ก็ของเรายังดีที่ยังเปิดแต่ว่าไม่ได้กินข้าวไม่ให้กินข้าวใช่ไหมคะแต่ของที่นี่คือเมืองใหญ่คือปิดไปเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเมืองจะเงียบๆหน่อยเงียบลงนิดนึง